ระวังระวัง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยทำให้เกิดน้ำขังในหลายพื้นที่ บางพื้นที่ก็เกิดภาวะน้ำท่วม ซึ่งต้องคอยระวังในเรื่องของระดับน้ำแล้ว เรายังต้องระวังในเรื่องของโรคภัยที่มากับน้ำด้วยนะคะ ซึ่งโรคภัยที่มากับน้ำก็มีเกี่ยวข้องกับตาด้วย ซึ่งโรคตาที่มากับน้ำก็คือโรคตาแดงนั่นเองสำหรับโรคตาแดงก็จะมีอาการคัน เคืองตา น้ำตาไหล เยื่อบุตาขาวและเปลือกตาบวมแดงสำหรับวิธีป้องกันก็ไม่ยากค่ะ เราแค่อย่าไปขยี้ตา แล้วก็พยายามล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ในช่วงที่เรามีอาการก็อย่าใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ ให้หลีกเลี่ยงไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าเรามีการต้องไปเดินสัมผัสในพื้นที่ที่มีน้ำท่วม แล้วน้ำเกิดกระเด็นเข้าสู่ดวงตา ให้รีบล้างออกนะคะ ด้วยน้ำสะอาดในทันที แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำสกปรกโดยตรงค่ะ แต่ถ้าเกิดเราพบว่ามีอาการผิดปกติมาก ให้รีบไปพบกับคุณหมอเลยนะคะ